นี่มัตตบะ โอ้ น่ากิน มัตตบะเท่าไหร่อ่ะ แล้วนี่แป้งธรรมดาเหรอ
นั้นจะเป็นธรรมดา
ธรรมดาเท่าไหร่ครับ
ธรรมดาชุดละ40
โอ้ อันนี้ร้านโรตี ภาคใต้ ของแท้โอ้แสดงออเดอร์เยอะเนี่ย ออเดอร์เยอะมากเลยทุกคนต้องจดคิวนะ
สั่งไว้หรือยัง เดี๋ยวต้องไปลงคิวกับน้องเลย
นี่ต้องต่อคิวร้านนี้ไม่ธรรมดา นี่คิว
40 นาที
40 นาทีขึ้นโอ้โห นู่นคิวยาวเลย ถ้าแบบนั้นคือธรรมดานะแป้งธรรมดา40นี่ได้1หรือ2
สอง
อ๋อ40 บาทได้2 อัน
ชุดหนึ่งอย่างนี้
อันละ20 บาทอ๋อ
แล้วมันจะเป็นชุด
ใส่นมใช่ไหม โรตีใส่นม อันนี้ไม่รู้ว่าสูตรอิสลามป่ะ
อันนี้คนทำไม่ใช่
สูตรภาคใต้
แม่ค้าบอกว่าอย่าง
เขาบอกว่าต้องกินกับชานะ
ใช่อยู่แล้ว
อันนี้คือต้องกินกับชา โรตีชาชักเข้ากันดีครับ นี่ โอ้ทำแผ่นใหญ่ นี่ แป้งเขาหนานุ่มมาก
หมดแล้วมัตตบะ
มันตะบะหมดแล้วอ๋อพรุ่งนี้ต้องจัดมาเยอะๆวันนี้วันแรก นี่ ไม่น่าเชื่อนะ เขาคิดว่าจะขายไม่ดีนะเขาเอามาจำกัด แต่สุดท้ายมันขายดีใช่ไหม ก็เลยหมด
วันนี้วันที่สองของ
อ๋อวันที่2แล้ว
ส่วนมากจะได้กับลูกค้าประจำ
มัตตบะ ไส้มันทำจากเนื้อไก่ใช่ไหม มัตตบะ
ของเราเป็นไก่
เป็นไก่ พวกนี้จะไม่หวานนะเขาบอกไม่ใส่นมมันจะไม่หวาน
มันแล้วแต่ลูกค้าสั่งหวานก็ได้ไม่หวาน
แต่ส่วนใหญ่ผมว่า
แต่ปกติแล้วโรตีมันต้องทานให้หวานนิดนึงไม่อย่างนั้นมันก็จะมีเฉพาะรสชาติของเนื้อแป้ง
มันจะ ต้องหวานนิดนึงเนาะ
ดูเมนูก่อนเลยจ้า